ครับก็จากปัญหาของเอ่อเรื่องของการตกของฝนนะครับแล้วก็สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงทำให้ชุมพรเนี่ยนะครับกระทบปัญหาในเรื่องของภัยแล้งเนี่ยมาตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับการตกของฝนเนี่ยจะมีบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่พอเพียงต่อ พื้นที่การเกษตรและก็แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ ตรงนี้เองเนี่ยศูนย์บริการฝนหลวงภาคใต้เนี่ยก็ได้ปรับแผนนะครับโดย ย้ายเครื่องบินจากท่าอากาศยานหัวหินนะครับของหน่วยหัวหินนะมาช่วยที่ชุมพรนะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นต้นมาระยะเวลาที่เราจะดำเนินการในส่วนของการช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรและแหล่งน้ำธรรมชาติของชุมพรนะครับก็ประมาณเดือนหนึ่งคิดว่าน่าจะพอเนี่ยเรา ใช้หน่วยบริการฝนหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับช่วยเหลืออยู่แต่ก็ การการตกของฝนก็ยังไม่เพียงพอต่อฉะนั้นต่อพื้นที่การเกษตรและก็ ผู้ใช้น้ำทั่วไปนะครับทำทำให้เราต้องปรับแผนและเปลี่ยนมาช่วยเหลืออย่างจริงจังนะครับเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นสวนปาล์มสวนยางนะครับแล้วก็สวนผลไม้ของเกษตรกรเนี่ย ซึ่งซึ่งซึ่งมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของชุมพรเนี่ย ได้รับได้ความได้รับความเดือดร้อนค่อนข้างมากนะครับ ศูนย์บริการฝนฝนหลวงภาคใต้จึงจึงมาตั้งฐานปฏิบัติการตรงนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือให้ได้อย่างจริงจังแล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ย รอดพ้นจากปัญหาภัยแล้งนะครับแล้วก็มีการตกของฝนค่อนข้างกระจายตัวท่าแซะปะทิวซึ่งซึ่งค่อนข้างที่จะไม่มีฝนตกเลยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยทางทางศูนย์บริการฝนหลวงภาคใต้ก็ดำเนินการมาแล้วทั้งหมดนะครับสิบห้าวันนะฮะแล้วก็บินปฏิบัติการทั้งหมดสามสิบเที่ยวบินนะครับ หกสิบเก้าจุดสองศูนย์ ชั่วโมงบินนะครับ ผลการปฏิบัติการนี้ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับนะครับแล้วก็ทำให้การกระจายตัวของฝนในพื้นที่ของอำเภอต่างๆของชุมพรเนี่ยดีขึ้นตั้งแต่ละแมพะโต๊ะขึ้นมาเลยฮะจนถึงปะทิวแล้วก็ท่าแซะนะครับตรงนี้เองคิดว่า คาดหมายว่าการปฏิบัติการช่วยเหลือครั้งนี้ก็คงจะเคลื่อนย้ายหน่วยหลังจากวันที่สามสิบไปแล้วนี่นะครับสามสิบมิถุนายนไปแล้วเนี่ย
ที่เรา
ก็จะให้หน่วยที่สุราษฎร์ดูแลต่อส่วนส่วนเครื่องบินของของที่หน่วยชุมพรเนี่ยก็จะกลับไปตั้งที่หน่วยหัวหินนะครับเพื่อที่จะดูแลพื้นที่ทางประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรีและราชบุรีต่อไปซึ่งขณะนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่า เขื่อนปราณบุรีตอนนี้มีน้ำเหลืออยู่ หกเปอร์เซ็นต์ พอแล้วนะครับฉะนั้นตรงนี้เองในชลประทานก็แจ้งมาว่าอยากจะให้เรารีบลงไปขึ้นไป ทำน้ำให้กับเขื่อนปราณบุรีเร็วๆเนื่องจากว่ากลัวจะไม่พอนะครับนะอันนี้ก็เป็นเป็นมุมที่เราจะต้องปรับเพื่อที่จะช่วยเหลือพื้นที่ให้ได้อย่างได้อย่างครอบคลุมและเกือบทุกจังหวัดแล้วก็ให้ประสบปัญหาเรื่องภัยแล้งน้อยน้อยลงครับ
แล้วโครงการนี้ในปีหน้าและปีต่อๆไปนี่จะมีดำเนินการที่ชุมพรต่อไหมครับ
ก็คงจะเป็นแผนของศูนย์บริการฝนหลวงภาคใต้นะครับว่าเราจะกำหนดตรงนี้เข้ามาเป็นเรื่องของการช่วยเหลือเป็นช่วงๆไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพของของพื้นที่เป็นหลักว่าเอ่อเรื่องของฝนเนี่ยการกระจายตัวของฝนเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเป็นลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยศูนย์ศูนย์บริการฝนหลวงภาคใต้ก็จะดำเนินการในส่วนของการช่วยเหลืออย่างนี้ได้ได้ตลอดนะครับแล้วก็ช่วยเหลือได้อย่างทันทีนะครับ
มากครับ
ครับครับครับสวัสดี
ครับสำหรับชุดปฏิบัติการบินฝนหลวงจังหวัดชุมพรนะครับ ได้เริ่มปฏิบัติการบินตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นี้เป็นต้นมาเลยนะครับ การปฏิบัติการฝนหลวงตอนนี้ก็ ทำให้จังหวัดชุมพรเนี่ยครับมีน้ำ ฝนตกลงมา ให้เกษตรกรนะครับได้อย่าง ทั่วถึงทุกอำเภอเลยนะครับ รวมไปถึง บางสะพานของจังหวัดประจวบด้วยนะครับ ก็เราจะทำไปเรื่อยๆจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับจะย้ายไปตั้งฐานที่อำเภอหัวหินนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อปฏิบัติการฝนหลวงเติมน้ำให้กับ เขื่อน ปราณบุรีและเขื่อนแก่งกระจานนะครับแต่ก็ยังมีบางเที่ยวบินอาจจะต้องบินมาสนับสนุนถึงจังหวัดชุมพร เพื่อ ทำฝนให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไปนะครับ